สวัสดีครับ เพื่อนๆและ ลูกศิษย์ที่รักทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ KruSarn Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Closed Loop Control System Analysis ก็คือการวิเคราะห์ระบบควบคุมแบบวงปิด นะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงการวิเคราะห์ แบบวงเปิด ซึ่ง อันนี้เราเป็นการเปิดประเด็นหัวข้อไว้นะครับ เสร็จแล้วยังมีรายละเอียดที่ต้องตามมาอีก มากมายนะครับ เราก็ลองไปดูกันนะครับ <coughs> อันนี้เราก็ยังอยู่ในรูปแบบของบทเรียนฐานสมรรถนะนะครับ ซึ่งได้กล่าวไปแล้ว เพราะนั้น สไลด์ตรงนี้เราถือว่าเป็นการ ทบทวนนะครับ แล้วเราก็จะไปกันอย่างรวดเร็วเพื่อไปเข้าเนื้อหา แต่ ก่อนที่จะเข้าไปตรงนั้นนะครับ เราก็มาทบทวนกันนิดนึงนะครับ เรื่องของรูปแบบของกระบวนการที่ถูกควบคุม ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบ คือกระบวนการแบบไม่ต่อเนื่องรวมกลุ่มกันนะครับ หรือทำงานร่วมกันที่เรียกว่า discontinuous batch process นะครับ กับกระบวนการ แบบต่อเนื่อง ซึ่งของเราเราจะเน้นที่กระบวนการแบบต่อเนื่อง เสร็จแล้วระบบควบคุมนะครับ ก็แบ่ง เป็นสองชนิดตามที่เราเคยพูดกันไปคือ แบบ Open Loop Control กับ Closed Loop Control หรือบางครั้งเราเรียกว่า Feedback Control System นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับ ถึงรูปแบบของ Open Loop Control System ครับ ก็มีองค์ประกอบ หลักๆตามนี้นะครับ ในส่วนของ Open Loop ต่อไปเรามา เข้าเนื้อหาใน เนื้อหาหลักในส่วนของคลิปนี้นะครับ คือ Closed Loop Control หรือ Feedback Control System นะครับ เราก็ยังคงมี Process ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ถูกควบคุม ตัวแปรที่เราได้จาก process เราเรียกว่าค่า พี วี นะครับ หรือตัวแปรกระบวนการนะครับ หรือ process variable นะครับ เสร็จแล้วเนื่องจาก process นะครับ ในส่วนของ process นะครับ เราอาจจะนึกภาพของมอเตอร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย หรืออาจจะนึกภาพของถังน้ำแท้งน้ำนะครับ ซึ่ง เราก็จะได้ถ้าเป็นมอเตอร์นะครับ เราจะได้ speed หรือความเร็วรอบจากมอเตอร์ ถ้าเป็นแท้งน้ำสิ่งที่เราสนใจก็คือระดับของน้ำนะครับ level นะครับ ซึ่งก็ต้องมีตัวที่จะมากระทำหรือปรับ process ซึ่งเราเรียกว่ากันว่า final control element นะครับซึ่งนี้เป็นฐานความรู้เก่านะจาก Open Loop Control System เสร็จแล้วในการที่จะสามารถควบคุม process ได้นั้นนะครับ เราจำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า measuring device หรืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการวัดค่า พี วี นะครับ วัดค่าตัวแปรกระบวนการกลับมา ซึ่ง measuring device นะครับ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวแปรนะครับ ว่าเป็น speed ก็ใช้อย่างหนึ่งนะครับ อุณหภูมิก็ใช้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับ measuring device เนี่ย มันก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะกล่าวถึงกันในวิชาเครื่องมือวัดอุตสาหกรรม เสร็จแล้วตัว Final Control Element นะครับ ก็จะถูกด้วยถูกควบคุมด้วยตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่เรียกที่เราเรียกกันว่า เอ็ม วี นะครับ Manipulated Value เสร็จแล้วเรามีค่าที่เราต้องการ ซึ่งเราเรียกกันว่า set value นะครับ set value ตัวนี้ก็เราก็มองเหมือนกับว่าเป็น input นะครับ เพื่อเข้ามากำหนดเป้าหมายของการควบคุมกระบวนการ ซึ่งหลักการของ closed loop นะครับ พอจาก process นะครับ ตัว final control element ก็ไปปรับ process นะครับ ในส่วนของ final control element นะครับ ถ้าเป็นระบบถังน้ำนะครับ ก็มองกันง่ายๆก็คือเป็น control valve นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วมันก็ปรับ process ทำให้เกิดค่า พี วี ขึ้นมาค่าค่า พี วี ตัวนี้อาจเป็น speed ความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ หรือเป็นระดับน้ำซึ่งก็ถูกวัดด้วย measuring device หรืออุปกรณ์ในการวัด แล้วส่งค่ากลับมานะครับหัวใจสำคัญของระบบควบคุมแบบ closed loop control นะครับ ก็คือมันจะนำเอาค่า เอส วี มาเปรียบเทียบกับ พี วี นะครับ หรือถ้าเขียนเป็นสมการก็คือ เอส วี ลบด้วย พี วี ซึ่งจุดรวมสัญญาณตรงนี้นะครับ จุดที่ทำหน้าที่ทางเปรียบเทียบ เอส วี กับ พี วี อันนี้เราเรียกกันว่า summing point ผลลัพธ์ที่ได้จากการเปรียบเทียบนะครับ เราเรียกกันว่าค่าความผิดพลาดหรือ error ค่าความผิดพลาดหรือ error ตัวนี้ ก็จะส่งเข้าไปยังหน่วยควบคุมที่เรารู้จักกันดีคือ พี ไอ ดี controller ครับซึ่งมีองค์ประกอบคือ พี ไอ ดี นะครับซึ่งเราจะได้ ขยายความกันต่อไปนะครับว่า พี ไอ ดี เนี่ยมันคืออะไรนะครับมีรูปแบบการต่อมี characteristic ยังไงนะครับ ซึ่งการมองตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Final Control Element กับ Process เนี่ยบางทีเราอาจจะเรียกว่า Process Plant ก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า บางครั้งไอ้ส่วนของนะครับไม่ใช่บางครั้งนะครับบางครั้งหรือบ่อยครั้งที่ Final Control Element กับ Process Control หรือขอโทษตัว Process นะครับมันจะถูกผนวกไว้ด้วยกันนะครับรวมไว้ด้วยกัน แล้วเราก็เรียกว่า Process Plant อันนี้เราถือว่าเป็นหนึ่ง unit หรือหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งหน่วย เสร็จแล้วในส่วนของ ตัวเครื่องมือวัดที่เราเรียกว่า measuring device ที่ทำหน้าที่ในการวัดค่า พี วี หรือ process variable นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับ เสร็จแล้วพอมองกลับมาทางด้านของ พี ไอ ดี controller set value แล้วก็สัญญาณที่เข้ามานะครับเราจะมองในส่วนนี้ว่าเป็น <coughs> process controller ซึ่ง process controller นะครับเราถือว่าเป็นชื่อสามัญ เรียกกันทั่วๆไป ถ้าเราเอา process controller นี้ไป ควบคุมอุณหภูมิ เราก็อาจจะเรียกว่า temperature controller นะครับ หรือถ้าควบคุมความดัน นะครับเราก็เรียกว่า pressure controller ควบคุมระดับ level controller ควบคุมความเร็วรอบก็เป็น speed controller หรือเป็นระบบไดก็ว่ากันไปนะครับ เพราะนั้นสรุปแล้วสไลด์นี้นะครับเราก็จะมีสามส่วนด้วยกันคือนะครับส่วนของ process controller ซึ่ง process controller ตัวนี้นะครับก็ สามารถที่จะ ซื้อหาได้ในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับมีหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งเรา ก็จะได้หาเวลามาคุยกันต่อไป เสร็จแล้วในส่วนที่ ที่เรียกว่า process plant ตัว process plant นี้เราก็ต้องมีการออกแบบกันนะครับยกตัวอย่างง่ายๆใกล้ๆตัวครับก็คือมีถังน้ำมีวาล์วมีระบบปั๊มน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็มี measuring device เพื่อที่จะวัดค่า ระดับหรือวัดค่า พี วี กลับมา ในส่วนของ closed loop control นะครับบางทีเรามีการจัด format จัดรูปแบบ นะครับ เรามาดูนะครับจาก สไลด์ที่แล้วเนี่ย เราแยกเป็นสามส่วนคือมี process plant มี measuring device แล้วก็ process controller นะครับ แต่ในส่วนของการวิเคราะห์หรือการมองระบบนะครับ การวิเคราะห์หรือการมองระบบ เราอาจจะมองเป็น สองส่วนก็ได้นะครับ ครับ โดยส่วนแรกนะครับ ส่วนแรก ส่วนแรกนี้ก็เราจับเอาชุด Final Control Element Process แล้วก็ Measuring Device เนี่ย จัดไว้ในหน่วยเดียวกัน ก็คือหมายความว่ามี Process Plant and Measuring Device รวมไว้ในชุดเดียวกัน เสร็จแล้วอีก section หนึ่ง ก็เป็น Process Controller พอมองแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันก็มีเพียง สอง ส่วน สอง section เสร็จแล้ว Output ที่ออกมาจาก พี ไอ ดี Controller หรือ Process Controller ก็คือ เอ็ม วี Manipulated Value ส่งออกมา เสร็จแล้วส่วนที่เป็น Input ให้กับ Process Controller ก็คือค่าที่วัดได้จาก ตัว Measuring Device นะครับ อันนี้ก็เป็นการมอง Closed Loop Control ในรูปแบบของ สอง section เสร็จแล้วเรามองต่อไปนะครับ เราลองวิเคราะห์ต่อไป เราจะจัดรูปแบบยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ จะเห็นองค์ประกอบของตัว Closed Loop Control นะครับ เริ่มประกอบเข้ามาเป็นระบบควบคุมแบบวงปิดนะครับ แต่ใน ส่วนนี้นะครับ จะเห็นว่าเราเอานะครับ เราแยกตัว Final Control Element ออกมา เสร็จแล้วตัว Process กับ Measuring Device ก็รวมเข้าด้วยกัน ตรงนี้ ก็เป็นการจัดรูปแบบอีกอันหนึ่ง ซึ่งยังคงเป็น แบบสองส่วนเหมือนกับสไลด์ที่แล้วนะครับสองส่วนของสไลด์ที่แล้วเนี่ยก็คือจัดเอา Final Control Element มาไว้ร่วมกับ Process แล้วก็ Measuring Device ซึ่งก็เป็นรูปแบบ ของ Process อีกแบบหนึ่ง เสร็จแล้วตอนนี้ก็ยังมองเป็นสองส่วน แต่เราเอาอะไรครับ เอา Final Control Element เนี่ยมารวมไว้ทางฝั่งของ Process Controller ซึ่ง บางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับ <coughs> ไอ การจัด ระบบควบคุมแบบนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นอยู่ในรูปของอย่างเช่น ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ ที่เราเรียกกันว่า ดี ซี Drive เอ ซี Drive หรือแม้กระทั่ง Servo Drive นะครับ Servo Drive เพราะฉะนั้น พวกนี้โดยส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่ในรูปของ drive นะครับ ระบบขับเคลื่อนพวกมอเตอร์ อันยกตัวอย่างถ้าเป็น ดี ซี drive นะครับ ในส่วนของ process นะครับ ก็มีตัวตัว process คือมอเตอร์ ดี ซี มอเตอร์ measuring device ก็อาจจะเป็น tacho generator หรือเป็น encoder นะครับ ซึ่งมันก็ต้องติดอยู่ที่เพลาของมอเตอร์เช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดเชื่อมโยงของมันก็มี สอง ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือมาขับ process กับอีกส่วนหนึ่งก็คือได้จากการวัดกลับไป ซึ่งถ้าเรามองว่าในส่วนของพวกถ้าเป็นยกตัวอย่างเช่นพวก ดี ซี drive ส่วนของ Final Correcting หรือ Final Control Element เนี่ย ก็อาจจะเป็นพวก เอส ซี อาร์ กับพวก Gate Trig ต่างๆนะครับ Gate Trig ต่างๆนะครับภาคนี้นะครับ ภาค Power Electronic หรือถ้าเป็นพวก เอ ซี Drive หรือ เอ ซี Servo ก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็อาจจะเป็นพวก ไอ จี บี ที นะครับ ก็พวก Isolate Gate Transistor นะครับ ซึ่งเป็นภาค Power ของวงจร Drive ซึ่งทำหน้าที่ในการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามองว่าการแบ่ง สอง บล็อกอย่างนี้นะครับ คือถ้าเรามองชุดของ Process กับ Measuring Device นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ ก็หมายความว่าไอ้สัญญาณตรงนี้ ก็ถูกเปลี่ยนรูปแบบกันไปนะครับ จากสไลด์ที่แล้วเป็นค่า เอ็ม วี แต่ตัวนี้มันก็ต้องอยู่ในรูปแบบอื่นนะครับ อยู่ในรูปแบบอื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นขั้วมอเตอร์ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ขั้วมอเตอร์นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> สัญญาณตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่เป็นสัดส่วนกับความเร็วรอบนะครับ หรือตำแหน่งก็แล้วแต่ว่าจะเป็น speed หรือเป็น position นะครับ อันนี้คือจัดจัดรูปแบบหรือเป็นการ configuration ของระบบควบคุมแบบวงปิดนะครับ แล้วอันนี้เราก็มาดูการจัดรูปแบบอีกแบบหนึ่ง ก็คือเอา Final Correcting Device นะครับ Process แล้วก็ Measuring Device รวมเป็นบล็อกเดียวกันเลย ไม่ต้องไปแยกอะไรมากมายเขียน เขียนลงไปเลย อยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วหลักการควบคุมก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราก็มองเป็น สอง บล็อก ซึ่งจุดเชื่อมต่อสัญญาณก็มี พี วี ขอโทษครับ มี เอ็ม วี นะครับ ซึ่งเป็น Output ของ Process Controller หรือ พี ไอ ดี Controller ส่งมาควบคุมชุด Process Plant พี วี ก็คือที่ได้จากเครื่องมือวัดนะครับ Measuring Device นะครับ แต่แล้วการ มองลึกลงไปนะครับ ถ้าเรามองเป็นสองส่วนนะครับคือส่วนของ process นะจะเห็นว่าถูกตัดคำไปเรื่อยๆนะครับ จาก process plant ที่รวมนู่นนี่นั่นเข้าไปก็เหลือเพียงคำว่า process เพราะฉะนั้นระบบควบคุมแบบ closed loop ตัวนี้นะครับถ้าเรามองแบบนี้ก็จะเหลือเฉพาะ process controller ซึ่งโดยความหมายแล้วเราก็ต้องนึกภาพเอ้ยมันต้องมี พี ไอ ดี อยู่ภายในมีค่า set value มีองค์ประกอบต่างๆเข้าไปนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับระบบควบคุมจะเป็นดิจิตอลหรือเป็น computer base หรืออยู่ในรูปของไมโครคอนโทรลเลอร์หมดแล้วนะครับ ซึ่งพอเรามองเป็นสอง section นี้นะครับสิ่งที่เราได้จาก process controller เราก็เรียกว่าที่เราเรียกกันว่า เอ็ม วี หรือ manipulated value ซึ่งชื่อสามัญทั่วไปบางทีเราเรียกว่า controller output นะครับเสร็จแล้วค่า พี วี ที่วัดมา จาก process เราเรียกว่า controller input นะครับเห็นว่าก็ง่ายๆนะครับเสร็จแล้ว ค่าตัวแปรที่เราได้จาก process ก็คือ พี วี นะครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งที่เราจะพิจารณานะครับจาก ในท้องตลาดหรือในทางปฏิบัติจริงๆ controller output นะครับมันมีหลายรูปแบบ พื้นฐานโบราณที่สุดก็คือ relay output ก็คือเป็นหน้า contact ออกมาหรือเป็นในรูปของ pulse width นะครับเป็น pulse width voltage output ก็คือเป็นแรงดัน output ที่ ตัวตัว <coughs> ความกว้างของพันเนี่ย ถูกปรับเปลี่ยนไปตามสภาพการควบคุมซึ่งไอตัวนี้นะครับ pulse width voltage output ตัวนี้ ก็จะเหมาะสำหรับไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เรียกว่า เอส เอส อาร์ หรือ Solid State Relay เสร็จแล้ว output อีกแบบหนึ่ง ที่ยังใช้กันอยู่ก็คือ current output สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับซึ่งตรงนี้เราถือว่าเป็น standard signal standard current signal หรืออยู่ในรูปของ voltage หนึ่งถึงห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ หรือ ปัจจุบันนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์แล้วก็ network นะครับมันถูกพัฒนาขึ้นเพราะนั้น output บางทีแล้วก็อยู่ในรูปของ Field Bus นะครับซึ่งถ้าพูดถึง Field Bus แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับขึ้นอยู่กับโปรโตคอลของมันนะครับโปรแกรมที่จะสื่อสารเพราะนั้นจริงๆแล้วคำว่า Field Bus ก็คือเป็นระบบสื่อสาร นะครับ ที่รู้จักการแพร่หลายก็อาจจะอยู่ในรูปของ แคน Bus นะครับ Profibus นะครับ DeviceNet นะครับแล้วก็รวมถึง อะไรอีกครับ พวก ซี ซี Link นะครับ ซึ่งถ้าเครื่องจักรทางญี่ปุ่นนี่นิยมใช้นะครับ แบบนี้ หรือถ้าเรามาพิจารณาด้านของ controller output นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะได้จากอะไรครับ measuring device ก็อาจจะอยู่ในรูปของกระแสก็ได้เหมือนกันนะครับ standard current standard voltage หรือจะเป็นลักษณะของ temperature sensor ที่ต่อตรงๆเลย ซึ่งในท้องตลาดก็มีอยู่เยอะนะครับ ในรูปแบบที่ใช้ temperature sensor ต่อตรงๆ ในระบบของ temperature controller อย่างเช่นต่อ thermocouple ตรงเข้าไปในชุดของ controller box นะครับ หรือ อาร์ ที ดี ต่อตรงเข้าไป หรืออยู่ในรูปของ field bus ที่จะเชื่อมโยงกันเป็นระบบสื่อสารนะครับ อันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็น่าจะพูดกันมาครอบคลุมแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปต่อๆไปเราก็จะพูดถึงการจำลองระบบควบคุม ซึ่งต้องใช้โปรแกรมหลายๆส่วนเข้ามานะครับ แล้วบางคลิปก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของปฏิบัติการนะครับนั้นในส่วนของคลิปนี้นะครับ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ